สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบแปด ครับ บรรยากาศกับฝนตกลิ้นครับผมเมื่อคืนก็ตกหนักครับน้ำก็ท่วมทงท่วมทาเลยครับพี่น้องเนาะ ครับเขาก็เพิ่งจะว่านไปครับผม ครับ เสียงกบก็มีครับ เอาคลิปนี้เด้อครับพี่น้องอาจารย์สายบุญวัดป่าเพิ่นโทรมาแต่เช้าเลยครับผมครับฝันดีครับพี่น้องเนาะเพิ่นฝันดีครับอย่าเผลอเด้อครับผม งวดที่เพิ่นฝัน เห็นปลานะครับผมเพิ่นได้จับปลาดุกนะครับพี่น้องเนาะเลขออกแปดห้าครับเพิ่นก็ตีแปดห้างวดนี้เพิ่นฝันว่าจังไดครับพี่น้องเนาะ วันหวยออกไปรับชมรับฟังน้ำกันกับอาจารย์สายบุญวัดป่า ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์พร้อมๆกันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ ครับ ว่าจังไดครับอาจารย์เมื่อคืนฝันดีดีครับผม
เอ่อเรื่องฝนตกเรื่องฝันนะเพื่อนก็ได้
<laughs> โอ้ตกหนักครับผม
ครับทางฝนพ่อฝนมีฝนบ่นะครับ
โอ้ท่านได้หยุดนี่แม่อาจารย์นี่ลิ้นลิ้นอยู่
อืมแสดงว่า
เมื่อคืนกันหนัก
พอดีทั่วฟ้าเนาะนี่แหละ
ครับผม
ฝน
ท่วมทงอยู่ครับ
ครับเนาะ ครับเอากับฝันอยู่เมื่อคืนนี่ก็เชียงเหล็กอยู่ฝันอยู่
เสียงเหล็กน้ำมันบ่อาจารย์
ครับ <coughs> ก็ อยู่บ้านนี่แหละมีสองเฒ่าเพิ่นขี่ซาเล้งมา
ครับ
อ่า เพิ่นจมกะละมังมาเขามาขายปลาว่าซั่น
อันฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ครับแม่นครับฝันเมื่อคืนนี่ล่ะมันก็ เขามาหน้าบ้านสองคนก็โจมมาก็ว่าซื้อปลาซอยแน่นะ
ครับผม
มันก็เลยว่างลงมาขายปลาอย่างนอกก็ว่างลงก็เป็นปลาปลาข้อสองตัว
ปลาคอสองตัว
ครับ ครับเอ่อใส่กะละมังเฮี้ยงกันลองซองอยู่เพิ่นว่า <coughs> ก็เลยว่าเอ้า ตาล ปลาตายคือสิมาขายให้กันนั่นนะมันเลี้ยวเบิ่งมันเป็นปลาตายแล้วนะ
ครับผม
เพิ่นเลยว่ามัน มันได้อยู่ดอกว่าซั่นมันหัวแต่ตายใหม่ๆว่าซั่น มันก็
อืม
ก็เลยว่าขายจังไดล่ะ เพิ่นเลยว่าเอาที่เพิ่นว่าปลาตายก็ขายให้ ตัวละร้อยสองตัวก็สองร้อยเพิ่นว่า
ตัวละร้อยสองตัวกับสองร้อย
ครับ ครับสองตัวก็สองร้อยแต่ว่า เอ่อใจนี่ว่าว่า เบิ่งปลาในหันมันเน่าแล้วนะครับ
อืม
ปลาในซ้ำเมื่อว่าผมไปบ่ายเบิ่งมันมันมันเน่าแล้วคือว่ามันเฮาซื้อไปก็กินบ่ได้ไหม
ครับผม
ผมก็เลยว่าเอาในใจก็ตึ้งเนาะก็เลยเรียกตัวนะก็เลยซื้อให้เพิ่นสองร้อย ครับ พอปลา ปลาข้อนี่แหละสองตัวเลยเด้เป็นปลาข้อไอ้
ครับผม
ใส่กะละมังมาอยู่หน้าบ้านนะ
ปลาคอมีเจ็ด ปลาดุกบ่มีเจ็ดคิดพออาจารย์ฝัน
ครับ ครับ แต่บอกเพิ่นว่าน้ำปลาเนี่ย เพิ่นก็บ่ทิ้งแปดอยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่นครับผม ต้องกันทั้งแปดทั้งเจ็ด
อ่าทำนายฝันครับ ทำนายฝันนี่ปลาคันว่าปลาแล้วมันก็บ่ทิ้งแปดแต่ว่า ผมก็สิ ถ้าแม่นตีผมก็สิว่าสอง สองศูนย์เจ็ดเลข
สองศูนย์เจ็ด
ครับ เพราะว่าปลาสองตัวนะมันตายสองสองตัวก็สิสองศูนย์
ครับผม
ก็สิ ปลาตายก็สิเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดจังซี่นะครับ
ครับผม สองศูนย์เจ็ด ปลาสองตัวปลาคอมีเจ็ดครับผมตีเป็นเจ็ดแล้วก็ปลาตายน้ำศูนย์
ครับ ครับ แม่
ครับตีตาม อ่าตรงไปเลยเนาะครับผมตีตามตัวไปเลย
ครับ
ครับ
คันว่า มาอยู่หน้าบ้านกับบ้านเลขที่ผมก็สองสองเจ็ดทับสองเด้
โอ้ย
เจ็ดเจ็ดสองนี่ <laughs> ครับผมก็เอ้าคือมาขายใส่หน้าบ้านครับแต่นอสนุก
<laughs> สองสองเจ็ดตีครับผม
ครับสองสองเจ็ดทับสองนะ
งวดที่ออกสองสองเจ็ดตัวอาจารย์ โอ้เต็มเต็มเลย
ครับแม่นครับมัน สร้างบ่ออกวันนี้นะสนุก
ทับสอง โอ้ยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
แต่แม่นฝันก่อน <laughs> สองสองเจ็ด เอานี่แหละครับผม
ปากคอมันก็สิสองตัวเนาะมันก็สิเจ็ดสองเข้ากับกันไว้ครับ
สองศูนย์เจ็ด ครับผม
คันมันตายผมก็เอาติดติดสองศูนย์ไว้นำละมากคือสองศูนย์ ครับ
บ้านเลขที่
แต่ว่า ครับ
สองศูนย์เจ็ด เจ็ดสองอาจารย์ก็จับอยู่นี่เนาะครบคู่อยู่ครับผม
ครับ
แต่ว่าสองศูนย์กับ
ครับ
ศูนย์เจ็ดนี่ผมไม่แน่ใจนี่ เสียง
กัน ครับผม
อาจารย์เสียงตัวไหนให้เลขที่เอาไป เสี่ยงนะครับผม
เลขผมกับเสียงเลขนี่นะครับเลขล่างนี่นะเลข สุด สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งนี่ครับเจ็ดสองนี่แหละ
ครับผม
ครับ เสียงชุดเลขล่างนี่นะ
เอาครับพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับผม ฝันสดสดร้อนๆเลยครับผม
ฝัน ครับคันแม่น บ่ตีหลายบ่ขึ้นหลายก็สิเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นล่ะ
ครับ ซึ่งนี่เกี่ยวกับสองน้ำเนี่ยนะอาจารย์
ครับ ครับแม่มันมีสองน้ำนี่แหละปลาสองตัวเฮี้ยงกันแม่ผมก็เลยว่ามันสิมีสองเขามาเกี่ยวน้ำนะ ก็เลยกันกันเจ็ดสองกับสองศูนย์ไว้นั่นละเลข
กับอีกตัวหนึ่งนี่อาจารย์ อันนี้ที่ตีไปหลายตัวครับพี่น้องเนาะ ก็คือ
ครับแม่นกัน
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดจังสี่นะ สมมติว่า
ครับ
ปลาปลาสองตัว
แม่น ครับ ก็เลยบ่อยากให้ เอฟ ซี ไปตีเอาลองเบิ่งเนาะ
แม่นครับผมตีเอาครับผมเลขกับบ่หลาย
ครับ ครับ
อันแต่ว่าเคยเห็นหน้าสอง
ครับ
ผู้เฒ่านี่บ่ครับผม พ่อค้านี่
บ่เคยเห็นเลยครับสองผัวเมียนี่บ่เคยเห็นเลย
ขี่ซาเล้งเขามาหาได้เลยครับ
เพิ่น แม่นครับเขามาจอดหน้าบ้านเลย เขามาจอดอยู่หน้าบ้านแล้ว ซื้อปลาซอยแหน่เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าขายปลาหยังล่ะเพิ่นก็มาเบิ่งเอากะละมังมาลงเบิ่งว่าเขาก็ปลาคอสองตัว
ครับผม
เลียซำนี่แล้วก็เลยว่าเออในใจก็ ก็เอาปลาตายมาขายให้กันเนาะมันยังก็ว่าอยู่ในใจนะแต่บ่ได้ว่านะ
ครับ
เพิ่นก็ว่ามันหัวจะตายแต่ผมไปบ่ายเบิ่งมันมันผัดเน่าแล้วปลานั่น
อืม
ผมคิดว่ามันผมซื้อไปมันก็กินบ่ได้นะก็เลยเอาต่างซื้อซอยเพิ่นสนองเล็บสวนเพิ่นสนอง
นี่แหละครับผม ก็จะทิมเลขอ่าล่างที่เป็นเอาไปเสี่ยงเด้อครับพี่น้องสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ครับ ศูนย์เจ็ด สองศูนย์ศูนย์สองแล้วก็เจ็ดสองครับพี่น้อง เลขฝัน
ครับ สิมาอีกบ่เจ็ดสองบ่เพิ่นบ่เพิ่นส้น ตรงมันกับบ้านเลขที่ก็สองสองเจ็ดเนาะ
ครับผม
เลขล่างก็มีเจ็ดสองอยู่ป่าก็สองตัวจังใด
<laughs> นี่แหละครับผม เอาขอให้มาอยู่ในกลุ่มนี้ครับ
ครับ
เลข
แล้วก็
อาจารย์ครับผม
เอามือนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วล่ะเนาะ
ครับผม ครับ
ครับวินาทีสุดท้ายตัดสินใจแล้วจังใดก็ให้สุขๆมันๆเด้อ เอฟ ซี
เนียนครับผม
ครับผม
เพิ่นมา
ซื้อตัวให้มันติดตัว
ให้ปานนี้แหละครับผม
ครับครับตัวมันมันตัวเน้นนักๆหลักของอาจารย์ เข้าตามอาจารย์ได้ เอฟ ซี ในช่องตามอาจารย์ได้หลายๆก็ให้ออกตัวนั้นแล้ว
ครับผม
ถ้าผมอยากให้ถือยกช่องน้องวันนี้เนาะ
เนียนครับอาจารย์ ครับ
ครับ
คือยังอาจารย์ว่าช่วงจิตเปิดเทอมแล้วครับผม
ครับ ค่าใช้จ่ายก็จะเริ่มเริ่มมี
ครับ
ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ
เอา
บางคนก็ลงไห้ลงหน้าครับผมงามนี่ก็ได้
ลองเบิ่งครับผม หน้านั่นน้ำก็เต็มทงทงหน้าอยู่อาจารย์
อืมได้วาดเขาป่ะครับ
จะคิดเพ่งไปทางใด เพิ่นว่านเขาเขาก็ผ่านแม่อาจารย์ เขากำลังจะถอดออกมาอัน
อืม
ทางดินขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวนี้ จะคิดเป็นได้เลย
น้ำมันขังน้ำมันขังบ่ครับเนี่ย
ขังนะครับผม
โอ้ก็ก็เสี่ยงอยู่เด้เนาะขันน้ำขังเนาะ
เสี่ยงอยู่ จะเพ่งไปทางใดชนิด นี่แหละครับเอา
เอา
สำหรับเลขความฝันอาจารย์ครับก็มาเชียร์กับจิต รบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผมบัดนี้สิฟ้าวลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ครับผม
มีประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะเลขฝัน ครับผม
ครับครับพ่อก็บ่อยากตีไปหลายดอกคัน
แม่น
คันผู้เพิ่นว่า
เอาตีง่ายๆเลยครับผม
จังไดกับจังไดก็เป็นแปดมันก็ได้อยู่สองแปดกับศูนย์แปดนะ
อ๋อลืมลืม
ครับ พูดถึงว่านะแต่ว่าผมก็บ่ได้ตีไปหลายว่ามันเลขมันจะหลายตัว
ครับผม
ครับแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นตำตำราตำรานี่ปลามันแปดอยู่แล้ว
กันศูนย์แปดนะอาจารย์ครับผม
ครับ ครับ เพราะว่า เฮาก็เอาลัทธิเฮาถ้าเห็นแบบนี้ก็เลยเอาตีแบบย้อนลงมาให้จักหน่อย
ครับ
ครับ
เอาตรงๆเนี่ยอาจารย์เนาะเลขออก
ครับ
ตัวเดียวครับผมเอาชัดๆไปเลย
ตัวมักแห้งๆก็ ว่ามันศูนย์เจ็ดนั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
เจ็ดจัดไปครับพี่น้อง ครับเอาก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับสำหรับแนวทางเลขความฝันอาจารย์สายบุญครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเชื่อจะขึ้นเลขบ่ว่าจะเป็นบนหรือล่างเลขคำนวณเพิ่นได้อครับผมแล้วก็โค้งสุดท้ายเลขฝันนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับสองศูนย์เจ็ด สองศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองครับพี่น้อง บ้านเลขที่อาจารย์นี่คือสองสองเจ็ดด้วยครับผมซึ่งออกไปแล้วก็นานี้ อาจารย์กับ ย่ำแขนแขนกันจะเป็นศูนย์เจ็ดแล้วครับผมศูนย์เจ็ด น้ำป่าครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วครับผมกันไว้น้ำเอานี่แหละครับผมเลขอาจารย์สายบุญวัดป่าเลขความฝันเด้อครับผมครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับผม สิบหก พฤษภาคม หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ